เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับบุคคลสำคัญทางวรรณกรรมล้านนาด้วย นั่นคือวัดสิงห์ชัยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือวัดสิงห์ชัยเนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำวังเลย บนถนนทิพย์ช้างอะค่ะ ไม่ไกลจากห้าแยกหอนาฬิกาเท่าไหร่
ครับ
ถ้าใครผ่านไปมาแถวนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เอ่ออาจจะสะดุดตาเลยก็คืออนุสาวรีย์ของพระยาพรหมโวหารค่ะ
อ๋อครับ
ท่านเป็นกวีเอกแห่งล้านนา ตั้งเด่นอยู่หน้าวัดเลยค่ะ อันนี้เพิ่งมีพิธีเปิดไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เองนะคะ
ครับผม จากข้อมูลประวัติวัดที่เราเอ่อได้ดูกันมา วันนี้เราจะมาลองตามรอยกันดูว่า จากจุดเริ่มต้นเดิมที่อาจจะเป็นแค่วัดป่าในอดีตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กลายมาเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน แล้วก็ล่าสุดคือการเป็นเหมือนอนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติกวีท้องถิ่น วัดนี้มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไงบ้างนะครับ มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มกันที่จุดเด่นหน้าวัดก่อนเลยดีไหมครับ อนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหารที่เป็นรูปท่านนั่งชันเขากำลังจดจารึกอะไรสักอย่าง ดูขรึมขลังมากนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านมีความสำคัญมากๆค่ะ พญาพรหมโวหารหรือที่ชาวบ้านจะรู้จักกันในนามหนานพรหมินทร์นะคะ
ครับ
ท่านเป็นชาวบ้านสิงห์ชัยโดยกำเนิดเลยนะคะ ได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอกของล้านนา มีผลงานวรรณกรรมเยอะมาก เป็นที่รู้จักจนถึงขนาดเอ่อมีการเปรียบเปรยว่าเทียบเคียงได้กับท่านสุนทรภู่แห่งสยามเลยค่ะ
โห เทียบกับสุนทรภู่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือทั้งสองท่านเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานอยู่ในช่วงเวลาที่แบบไล่เลี่ยกันเลยนะคะ
อ๋อ ร่วมสมัยกัน
ค่ะร่วมสมัยกัน มันก็สะท้อนให้เห็นถึงยุคทองของวรรณกรรมเหมือนกันนะคะ ทั้งในส่วนกลางแล้วก็ในภูมิภาคล้านนาด้วยค่ะ
แสดงว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญของลำปางจริง ๆ นะครับ แต่ว่าเอ่อก่อนที่วัดจะมีอนุสาวรีย์หรือแม้แต่ก่อนจะได้ชื่อว่าวัดสิงห์ชัยเนี่ย วัดนี้จริง ๆ มีประวัติยาวนานกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ย้อนไปได้ไกลแค่ไหนครับ
ใช่ค่ะ คือชื่อแรกเริ่มเดิมทีจริงๆของวัดนี้นะคะ คือวัดป่าแผกค่ะ
วัดป่าแผก
ใช่ค่ะ ก็สันนิษฐานกันว่าเป็นวัดป่าหรืออรัญญวาสี ก็คือวัดที่เน้นความสงบ ปฏิบัติธรรมในป่าห่างไกลชุมชนหน่อย ตามแบบแผนของวัดสมัยล้านนาเลยค่ะ
ครับ
มีหลักฐานว่าน่าจะก่อตั้งมาตั้งแต่ยุคพระเจ้าติโลกราชนู่นเลยค่ะ ราวๆพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า
โหพันเก้าร้อยกว่า เก่าแก่มากเลยนะครับ แล้วจากวัดป่าแผกนี่เอ่อกลายมาเป็นวัดที่คนรู้จักมากขึ้นได้ยังไงครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญนะคะ เกิดขึ้นในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณพศสองพั พันสามร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมีการอพยพผู้คนจากเชียงรายเข้ามาตั้งถิ่นฐานในลำปางเยอะมาก
อ๋อครับ
ค่ะ โดยเฉพาะในบริเวณรอบๆวัดป่าแผกนี่แหละค่ะทำให้ชุมชนตรงนั้นก็หนาแน่นขึ้นด้วยชาวเชียงราย ทีนี้ผู้คนก็เลยเริ่มเรียกวัดนี้ติดปากกันว่า วัดเชียงรายใต้ค่ะ
วัดเชียงรายใต้
ใช่ค่ะ เพื่อให้แยกความแตกต่างจากวัดเชียงรายเดิมที่เขาอยู่ในกำแพงเมืองอะค่ะ อันนั้นก็จะถูกเรียกว่าวัดเชียงรายเหนือไป
ครับครับ
ค่ะ บริเวณวัดเชียงรายใต้นี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนย่านสำคัญหรือเอ่อปลายเวียงด้านใต้ของเมืองลำปางในยุคนั้นไปเลยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง การย้ายถิ่นฐานของผู้คนนี่เอง ที่เปลี่ยนวัดป่าที่อาจจะเคยเงียบๆ ให้กลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวเชียงรายที่อพยพมาใหม่ น่าสนใจจริงๆครับ
ถูกต้องค่ะ ชุมชนใหม่นี้ก็เข้ามาช่วยดูแลทำนุบำรุงวัดเป็นอย่างดีเลยนะคะ จนกระทั่งถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ตอนนั้นเจ้าบุญวาทวงมานิตซึ่งเป็นเจ้าผู้ครองนครลำปาง
ครับ
ท่านได้เสด็จมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหารของวัดครั้งใหญ่เลย แล้วก็ได้ทรงตั้งชื่อวัดขึ้นใหม่ให้เป็นมงคลนามว่า วัดสิงห์ชัยค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นชื่อที่ใช้มาถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นชื่อที่ใช้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
แล้วเรื่องการสืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสล่ะครับ มีบันทึกอะไรไว้บ้างไหมครับว่ามีความต่อเนื่องยังไง
มีค่ะ มีการบันทึกรายนามเจ้าอาวาสไว้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ เริ่มตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ นู่นเลย รูปแรกคือครูบาเจ้าอุปละ หรือครูบาเจ้าอุปนันโทเถระนะคะ
ครับ
แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจที่เชื่อมโยงกับกวีเอกของเราอีกแล้วค่ะ คือมีข้อมูลว่าครูบาท่านนี้ล่ะค่ะที่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเอ่อส่งเสริมการศึกษาให้กับพระยาพรหมโวหาร ตั้งแต่ท่านยังเป็นสามเณรอยู่เลย
โอ้โห นี่แสดงว่าความผูกพันระหว่างวัดสิงห์ชัยกับพญาพรหมโวหารนี่ คืออย่างรากลึกมานานจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างอนุสาวรีย์เมื่อไม่กี่ปีมานี้
ใช่เลยค่ะ
แต่เกี่ยวพันกันมาตั้งแต่สมัยท่านยังศึกษาเล่าเรียนเลย
ใช่ค่ะ เป็นความผูกพันที่มีมาแต่เดิมจริงๆค่ะ แล้วปัจจุบันนะคะ วัดสิงห์ชัย ซึ่งก็เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย โดยมีท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันคือพระครูพิบูลสมณธรรม
ครับ
ท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะเผยแพร่เรื่องราวแล้วก็เชิดชูเกียรติคุณของพระยาพรหมบัวหาร ให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ของทั้งชาวบ้านสิงห์ชัยเอง แล้วก็ชาวลำปางโดยรวมเพื่อให้คนรุ่นหลัง ได้รับรู้แล้วก็ตระหนักถึงรากเหง้าทางภาษาและวัฒนธรรมล้านนาอันทรงคุณค่าของเราค่ะ
ฟังดูแล้วเส้นทางการเดินทางของวัดสิงห์ชัยนี่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ จากวัดป่าแพกอันเก่าแก่ในยุคล้านนา
อืม
กลายมาเป็นวัดเชียงรายใต้เพราะการย้ายถิ่นฐานของผู้คน
ค่ะ
แล้วท้ายที่สุดก็กลายมาเป็นวัดสิงห์ชัย หลังการบูรณะครั้งใหญ่ โดยตลอดเส้นทางประวัติศาสตร์นี้ ก็มีความผูกพันอย่างลึกซึ้ง กับกวีเอกล้านนาอย่างพระยาพรหมโวหารมาโดยตลอดเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็นะคะ การที่วัดท้องถิ่นอย่างวัดสิงห์ชัย พยายามทำรงรักษาเรื่องราว แล้วก็เชิดชูบุคคลสำคัญทางวรรณกรรมของตัวเองขึ้นมาแบบนี้
ครับ
ก็อาจจะชวนให้เราได้ขบคิดต่อนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบัน ที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเหลือเกิน
ครับ จริงครับ
มรดกทางวรรณกรรมแล้วก็ภาษาถิ่นเนี่ย ซึ่งเปรียบเสมือนจิตวิญญาณ เป็นอัตลักษณ์สำคัญของชุมชนนั้นๆนะคะ จะสามารถยืนหยัดปรับตัว แล้วก็ส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ไปสู่คนรุ่นต่อไปในรูปแบบไหนได้บ้าง เพื่อไม่ให้มันเลือนหายไปตามกาลเวลานะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ